飞机票飞机票飞机票ตั๋วเครื่องบิน 值机值机值机 check in 值机柜台值机柜台值机柜台เคาน์เตอร์ check in 我已经网上值机了。我已经网上值机了。我已经网上值机了。ฉันได้ check in ออนไลน์แล้ว คำว่า已经已经แปลว่าแล้ว เรียบร้อยแล้ว คำว่า网上网上แปลว่าออนไลน์ค่ะ靠过道座位靠过道座位靠过道座位ที่นั่งริมทางเดิน คำว่าข้าว ข้าว แปลว่าข้าง กัวเต้า กัวเต้า แปลว่าทางเดิน และคำว่าจั่วเว่ย จั่วเว่ย แปลว่าที่นั่งค่ะ靠窗座位靠窗座位靠窗座位ที่นั่งริมหน้าต่าง คำว่าช่วง ช่วง แปลว่าหน้าต่าง ข่าวช่วง แปลว่าริมหน้าต่างค่ะ我可以坐靠窗座位吗？我可以坐靠窗座位吗？我可以坐靠窗座位吗？ฉันขอที่นั่งริมหน้าต่างได้ไหม护照护照护照พาสปอร์ต 请出示您的护照。请出示您的护照。请出示您的护照。กรุณาแสดงพาสปอร์ตของคุณ คำว่า 出示 出示 แปลว่าแสดงหรือโชว์ให้ดูค่ะ这是我的护照。这是我的护照。这是我的护照。นี่คือพาสปอร์ตของฉัน 登机牌登机牌登机牌บัตรขึ้นเครื่องหรือ boarding pass 行李箱行李箱行李箱กระเป๋าเดินทาง我的行李箱是红色的。我的行李箱是红色的。我的行李箱是红色的。กระเป๋าเดินทางของฉันเป็นสีแดง行李行李行李สัมภาระ这是我的行李。这是我的行李。这是我的行李。นี่คือสัมภาระของฉัน我没带任何行李。我没带任何行李。我没带任何行李。ฉันไม่มีสัมภาระ คำว่า任何任何แปลว่า เลย โดยสิ้นเชิง没带任何ก็คือ ไม่มีเลย你的行李超重。你的行李超重。你的行李超重。สัมภาระของคุณมีน้ำหนักเกิน คำว่าเช่า เช่า แปลว่าเกิน และคำว่าจง จง แปลว่าหนัก 随身行李随身行李随身行李สัมภาระถือขึ้นเครื่อง คำว่า随身随身แปลว่าการพกติดตัว托运行李托运行李托运行李สัมภาระโหลดใต้ท้องเครื่อง你有托运行李吗？你有托运行李吗？你有托运行李吗？คุณมีสัมภาระที่ต้องโหลดไหม我有两件托运行李。我有两件托运行李。我有两件托运行李。ฉันมีกระเป๋าที่ต้องโหลด2ใบ คำว่าเจี้ยน เจี้ยน นอกจากจะเป็นคำลักษณะนามของเสื้อผ้าแล้ว ยังเป็นคำลักษณะนามของกระเป๋าได้อีกด้วย เหลี่ยงเจี้ยน เหลี่ยงเจี้ยน สองใบ จะนิยมใช้คำว่าเหลี่ยงมากกว่าคำว่าเออที่แปลว่าสองในกรณีของการบอกจำนวนนะคะ航站楼航站楼航站楼เทอมินอล我要去哪个航站楼？我要去哪个航站楼？我要去哪个航站楼？ฉันต้องไปเทอมินอลไหน登机口登机口登机口เกต ประตูรอขึ้นเครื่อง你在哪个登机口？你在哪个登机口？你在哪个登机口？คุณอยู่ที่เกตไหน入口入口入口ทางเข้า 出口出口出口ทางออก请问出口在哪里？请问出口在哪里？请问出口在哪里？ขอถามหน่อยนะคะ ทางออกอยู่ตรงไหน